สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเคยหยุดคิดบ้างไหมครับ เวลาเรานั่งกินถั่วลิสงเพลินๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถั่วต้ม ถั่วคั่ว ถั่วอบ พอเราแกะเนื้อในกินเสร็จปุ๊บ เปลือกมันก็เอ่อลงถังขยะไปเลย อัตโนมัติมากๆ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นของที่แบบไม่มีค่าเลยเลย
ใช่ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเปลือกแข็งๆ ที่เรามองข้ามกันไปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันซ่อนศักยภาพที่น่าทึ่งเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ
อืม น่าสนใจนะคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันมีประโยชน์หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อเลย การคุยกันของเราวันนี้ก็เลยจะมาเออมาสำรวจกันครับ ถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นแค่ขยะ เพื่อจะดึงเอาประโยชน์ที่ใช้ได้จริงออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสวนหลังบ้าน เรื่องจุกจิกในครัวเรือน หรือแม้จะเรื่องพลังงานเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อ่านข้อมูลมาแล้วอาจจะต้องอุทานว่า โห ของที่เราโยนทิ้งเนี่ยนะ มีดีขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องลองฟังกันดู
ลองมาดูกันครับว่าเปลือกถั่วลิสงมันทำอะไรได้บ้าง เอาล่ะ มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ เริ่มกันที่ประโยชน์ข้อแรกที่หลายคนอาจจะพอคุ้นๆ หรือเคยได้ยินมาบ้าง คือการใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นยอดครับ
อ๋อค่ะ เรื่องปุ๋ยหมัก
ใช่ครับ เขาบอกว่าเปลือกถั่วลิสงนี่เหมาะมากเลยกับการเอาไปทำปุ๋ยหมัก เพราะว่ามันมีไฟเบอร์สูง แล้วก็ย่อยสลายได้ง่าย พอผสมลงไปในกองปุ๋ยเนี่ย มันช่วยให้กองปุ๋ยโปร่งขึ้น อากาศถ่ายเทดี
อืม ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วพอเอาปุ๋ยที่ได้ไปใช้กับดิน มันก็ทำให้ดินร่วนซุยขึ้นด้วย ใครที่ชอบปลูกผักสวนครัวนี่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความร่วนซุยเนี่ยสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับดินในกระถางหรือในแปลงผักเล็กๆ ที่เอ่อมันมักจะแน่นทึบได้ง่าย เปลือกถั่วลิสงเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นโครงสร้างที่ช่วยแทรกช่องว่างในดินนะคะทำให้น้ำแล้วก็อากาศไหลผ่านได้ดีขึ้น รากพืชก็จะชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้น
ครับผม
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ คือในกระบวนการย่อยสลายเนี่ย เปลือกถั่วลิสงซึ่งเป็นสารอินทรีย์ก็จะค่อยๆ ปลดปล่อยพวกธาตุอาหารรอง จุลธาตุบางอย่างคืนสู่ดินด้วย
อ๋อ มีแร่ธาตุด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ถึงแม้จะไม่เข้มข้นเท่าปุ๋ยเคมีนะคะ แต่มันเป็นการบำรุงดินในระยะยาว ตามวิถีธรรมชาติเลย สอดคล้องกับแนวคิดเกษตรอินทรีย์ หรือการทำสวนครัวแบบพึ่งพาตนเอง ลดขยะแล้วก็ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนธรรมชาติเขาออกแบบมาให้มันคืนสู่ดินได้จริง ๆ นะครับเนี่ย นอกจากจะช่วยในดินแล้ว ผมเห็นข้อมูลบอกว่าเอาไปวางไว้บนดินก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมครับ ในฐานะวัสดุคลุมดิน รักษาความชื้น
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคืออีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญมากๆเลย การนำเปลือกถั่วลิสงไปโรยคลุมหน้าดินรอบๆโคนต้นไม้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าการทำ mulching มันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันผิวหน้าดินเลย ประโยชน์หลักๆ เลยก็คือช่วยลดการสูญเสียความชื้นจากการระเหยของน้ำทำให้ดินเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้นานขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน หรือในพื้นที่ที่แบบว่าน้ำมีจำกัดนะคะ
เหมือนใส่เสื้อให้ดินว่างั้นเถอะ นอกเหนือจากเรื่องความชื้นล่ะครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มันยังช่วยป้องกันการเกิดวัชพืชได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันไปบดบังแสงแดด ไม่ให้ส่องถึงเมล็ดวัชพืชเล็ก ๆ ที่อยู่บนผิวดิน
อ๋อ จริงด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมอุณหภูมิดิน ไม่ให้ร้อนจัดหรือเย็นจัดจนเกินไป ซึ่งส่งผลดีต่อการทำงานของรากพืช แล้วก็พวกจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินด้วยค่ะ
ครับ
ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เทคนิคการคลุมดินแบบนี้ จริง ๆ ถือเป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งของการทำเกษตร หรือการจัดสวนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ แล้วก็ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำทางอ้อมด้วยค่ะ
โห แค่เอาเปลือกถั่วมาโรยๆไว้ ไม่น่าเชื่อว่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการปรับตัวต่อสภาพอากาศได้เลยนะเนี่ย เป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อวัสดุคลุมดินแพงๆเลย
ใช่ค่ะ ประหยัดมาก
จากเรื่องดินเรื่องน้ำขยับมาดูเรื่องที่ร้อนแรงขึ้นบ้าง ดีกว่าครับ ข้อนี้ผมว่าน่าสนใจมาก คือการใช้เปลือกถั่วลิสงเป็นเชื้อเพลิงทดแทน
ใช่ค่ะ ศักยภาพด้านพลังงานของเปลือกถั่วลิสงนี่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย เปลือกถั่วลิสงจัดเป็นชีวมวลหรือ biomass ประเภทหนึ่ง คือเป็นสารอินทรีย์จากพืชที่สามารถนำมาเผาไหม้เพื่อให้พลังงานความร้อนได้ค่ะ
แล้วมันใช้งานได้จริงแค่ไหนครับ หมายถึงว่ามันให้ความร้อนดีไหม หรือว่ายุ่งยากในการใช้งานหรือเปล่าครับ
จากข้อมูลที่มีการใช้งานจริงนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท หรือในบางประเทศที่มีผลผลิตถั่วลิสงเยอะๆ เนี่ย เขาใช้เปลือกถั่วลิสงแห้งเป็นเชื้อเพลิงหุงต้มกันเป็นปกติเลยค่ะ
หรอครับ
ค่ะ คุณสมบัติเด่นคือมันค่อนข้างแห้งแล้วก็เบาทำให้จุดติดไฟได้ง่าย แล้วก็ให้ค่าความร้อนที่สูงพอสมควรเลย อาจจะไม่ได้สูงเท่าถ่านไม้เนื้อแข็งดีๆอะนะคะ แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในครัวเรือนทั่วไป
ครับ
บางแห่งเนี่ยเขามีการนำไปอัดเป็นแท่งหรือเป็นก้อนที่เรียกว่า pellets นะคะ เพื่อให้ใช้งานสะดวกขึ้น แล้วก็เผาไหม้ได้นานขึ้นด้วย
แสดงว่ามันคือการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานที่จับต้องได้จริง ๆ สินะครับ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับเชื้อเพลิงอื่น ๆ อย่างเช่น ฟืนหรือถ่าน มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าจริงไหมครับ
อืม ถ้ามองในแง่ของการเป็นพลังงานหมุนเวียนก็ถือว่าใช่นะคะ เพราะว่าถั่วลิสงเป็นพืชที่ปลูกทดแทนได้ วัฏจักรคาร์บอนก็จะค่อนข้างสมดุลกว่า เมื่อเทียบกับการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ การเผาไหม้ชีวมวลทุกชนิดก็ยังมีการปล่อยก๊าซบางอย่างออกมาอยู่ดี แต่ข้อดีก็คือมันเป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว เป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลในระดับครัวเรือนหรือชุมชนได้ แล้วก็เป็นการจัดการของเหลือทิ้งไปในตัวด้วย
ครับผม
นี่เป็นตัวอย่างของการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ circular economy ในระดับที่เข้าใจง่าย ๆ ค่ะ
น่าทึ่งนะครับ จากเปลือกบางๆ กลายเป็นแหล่งพลังงานได้ด้วย ทีนี้จากเรื่องความร้อนมาดูคุณสมบัติอีกด้านที่ตรงกันข้ามกันบ้าง คือความสามารถในการดูดซับกลิ่นและความชื้น อันนี้น่าจะถูกใจคนที่มีปัญหากลิ่นอับในบ้านนะครับ
ใช่เลยค่ะ คุณสมบัตินี้มาจากโครงสร้างทางกายภาพของเปลือกถั่วลิสงเองเลยค่ะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ที่ผิวของเปลือก หรือแม้แต่โครงสร้างข้างในเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นรูพรุนเล็ก ๆจำนวนมาก
อ๋อครับ
คล้ายๆ ฟองน้ำหรือว่าถ่านไม้นะคะ ซึ่งพื้นที่ผิวที่มากมายจากรูพรุนเหล่านี้เองที่มีความสามารถในการดักจับ แล้วก็ดูดซับโมเลกุลของกลิ่นและความชื้นในอากาศได้
โห ดีจัง แล้วเราจะใช้งานยังไงครับ ถึงจะดึงความสามารถนี้ออกมาใช้ได้
ง่ายมากเลยค่ะ แค่นำเปลือกถั่วลิสงที่แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ใส่ในถุงผ้าโปร่งๆ หรือถุงตะข่อยเล็กๆ แล้วก็นำไปวางไว้ในจุดที่ต้องการ เช่น ตู้เสื้อผ้า ตู้รองเท้า ใต้ซิงค์ล้างจาน หรือแม้แต่ในรถยนต์ก็ได้ค่ะ มันก็จะค่อยๆทำหน้าที่ดูดซับกลิ่นอับ แล้วก็ความชื้นส่วนเกิน ช่วยให้อากาศบริเวณนั้นดีขึ้น เป็นวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัยมากๆ เพราะว่าไม่ต้องใช้สารเคมีสังเคราะห์ใดๆเลยค่ะ
เป็นภูมิปัญญาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับเนี่ย แค่ใช้โครงสร้างของมันเองให้เป็นประโยชน์ มันทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่า เออเราอาจจะมองข้ามวัสดุธรรมชาติอื่นๆ รอบตัวที่มีคุณสมบัติคล้ายๆ กันนี้ไปหรือเปล่า ในการแก้ปัญหาง่ายๆในบ้านเรา
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วธรรมชาติได้สร้างสรรค์วัสดุที่มีโครงสร้างและคุณสมบัติพิเศษไว้มากมายเลยนะคะ เพียงแต่เราอาจจะยังไม่ได้สังเกตหรือว่านำมาประยุกต์ใช้อย่างเต็มที่เท่านั้นเอง
ครับผม และจากประโยชน์ใช้สอยเชิงฟังก์ชันทั้ง สี่ ข้อที่ว่ามา ข้อสุดท้ายนี่จะออกแนวสร้างสรรค์หน่อยนะครับ คือการใช้เปลือกถั่วลิสงเป็นวัตถุดิบสำหรับทำงานฝีมือ
ใช่ค่ะ โดยรูปทรงแล้วก็พื้นผิวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเปลือกถั่วลิสงนี่แหละค่ะ ที่ทำให้มันกลายเป็นวัสดุที่น่าสนใจสำหรับงานประดิษฐ์ตกแต่งต่างๆ ได้เลย
ผมเห็นตัวอย่างในข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ เช่น เอาไปติดตกแต่งบนกรอบรูป ทำเป็นโมบาย หรือแม้กระทั่งเอาไปประกอบกันเป็นรูปทรงต่างๆสำหรับเด็กๆ มันดูเป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากความสนุกและก็ความสวยงามแล้วนะคะ การนำเปลือกถั่วมาใช้ในงานฝีมือเนี่ยยังให้คุณค่าในมิติอื่น ๆ ด้วย อย่างแรกเลยคือ มันส่งเสริมแนวคิดเรื่อง upcycling หรือการแปลงสภาพของเหลือใช้ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณค่าหรือมูลค่าสูงขึ้น แทนที่จะทิ้งไปเฉยๆ
อ๋อครับ
มันเป็นการสอนให้เห็นคุณค่าของทรัพยากร แล้วก็กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการมองหาวิธีใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ รอบตัวค่ะ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อขยะให้กลายเป็นวัตถุดิบสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ และสำหรับเด็กๆนะคะ การได้สัมผัสแล้วก็ทำงานกับวัสดุจากธรรมชาติอย่างเปลือกถั่วเนี่ยยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านประสาทสัมผัส จินตนาการ แล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวด้วย เป็นการเชื่อมโยงพวกเขากับสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมที่จับต้องได้จริง แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้ชื่นชมความงามในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของวัสดุธรรมชาติ ที่เราอาจมองเข้าไปในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ ฟังมาทั้งหมด ห้า ข้อแล้วลี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเปลือกถั่วลิสงที่เราคุ้นเคย แล้วก็มักจะโยนทิ้งไปโดยไม่คิดอะไรเลย จะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ช่วยต้นไม้เก็บความชื้น ใช้เป็นเชื้อเพลิง ให้ความร้อน แถมยังช่วยดูดกลิ่นอับ แล้วก็กลายเป็นงานศิลปะได้อีก
ที่เราอาจจะตีตราไปแล้วว่าเป็นของไร้ค่า เรื่องราวของเปลือกถั่วลิสงมันสะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดู ลองสังเกตให้ดีขึ้น แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย เราอาจจะพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรามากมายเลยค่ะ
จริงด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุเหลือใช้จากในครัว หรือของใช้เก่าๆในบ้านก็ตาม
จริงด้วยครับ มันเหมือนกับว่า สมบัติอาจจะอยู่ในกองขยะที่เราสร้างขึ้นมาเองนี่แหละครับ แค่ต้องรู้วิธีมองหามัน
หัวใจสำคัญก็คือการเปิดใจมองสิ่งต่างๆ ด้วยสายตาที่ต่างออกไปนะคะ แล้วก็คิดว่าจะนำสิ่งนั้นมาใช้ประโยชน์ หรือสร้างคุณค่าใหม่ได้อย่างไร ซึ่งเปลือกถั่วลิสงก็เป็นตัวอย่างที่จับต้องได้ง่าย แล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ มันผสมผสานทางเรื่องประโยชน์ใช้สอย ความยั่งยืน การลดขยะ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ไว้ในตัวอย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นนะครับ คราวต่อไปที่ทานถั่วลิสง อาจจะลองไม่ทิ้งเปลือกทั้งหมดดู ลองเก็บส่วนหนึ่งไว้ทดลองใช้ดูนะครับ อาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน อย่างเอาไปโรยรอบโคนต้นไม้ในกระถาง หรือใส่ถุงผ้าไว้ในตู้รองเท้าดูก็ได้นะครับ
ค่ะ ลองดูได้เลย และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดค่ะ นอกจากเปลือกถั่วลิสงแล้ว ลองมองไปรอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันดูสิคะ มีสิ่งของชนิดอื่นอีกไหม ที่เรามักจะทิ้งไปเป็นประจำโดยอัตโนมัติ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีศักยภาพ มีประโยชน์ หรือมีคุณค่าบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าเราเพียงแต่หยุดคิด และก็พิจารณามันให้ดีขึ้น บางทีคำตอบอาจจะทำให้เราประหลาดใจยิ่งกว่าเรื่องเปลือกถั่วลิสงมันก็เป็นได้นะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ